นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสุรีธานัทชุมพรเทพิทักษ์ ไม่ใช่พอต้อนราม วัดคุณแรกหลังเมืองชุมพรเมืองชุมพรเออชุมพรจอนพุ่ม ประจวบรวมจ้า คีรีขันธ์กันดีกี้ เพชรบุรีพี่บุเรศเพชรบูรณ์ผู้ปุ่นปุ่นจะเบ็ด เอ่อเจียงไม้ใจเมียงเจียงรายใจเลี่ยงตากเอง ไอ้เรื่องก็ว่าเอง เองปลัวเอ็นมึงว่าตาก ตากในยาวเองได้เลยเออ แปลได้โว้นครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชปัตตาลุงพุ่งตะลัดปัตตานีบึ้ม อย่าจ้อยปรากฏตกใจอ่ะ ไอ้เจ้าราชา ปัตตานีพี่ตานัท เอ่อจงกล้าจากกล้องหาดย้อยเออเอ้ยญาติ หาดเต่าที่ ก้องแม่มึงหาเต่าที่ เคยเห็นรถเบรก วัดดียายไหว้สาล่วง โอ้ย มาปั่นปลื้อลาติรอบัตรมาเจ้าของหลาน เมาลำเป็นเนี่ย มาแต่น้อยอะโยม ตามมาตามมาเหรอ ไอ้เจริญพอล่วงเออไอ้งานอยู่วันโน่ไอ้โลพวกแดง อืม จำไก่ใบ โอ้นึกว่าเคยไม่เห็นไล่วันแล้วไปน้อยยายเห็นไม่ใครมาวัด อ๋อพอดีไปอยู่กรุงเทพไง แม่งห้อยโย้ยรัก ไปทำไรกรุงเทพอ่ะ ไม่พอดีไปอยู่กับลูกสาวไง ลูกสาวก็ไปจองบ้านแล้วก็ไม่มีใครอยู่ ไง เออ อ้างกันแรงห้อย ไปไล่วันเร็วอุ้ยไปต้องปีกว่าน้อง พอหลวงไม่รู้หรอ ไปอยู่กรุงเทพไปเล่นนะลูกสาวก็สร้างบ้านยังลังใหญ่โตมากเลยอ่ะ อ๋อเหรอฮะ เดือดจี้กันแน่นมันกันเลยกูแหละ กูเกลียดกันไอ้คนแก่แรงหน่อยกูไม่ชอบเลย จริง คนแก่แต่แรงหน่อยแล้วเกลียดจริงอ๋อเหรออืม ไอ้บาดหลวกนี้กันนี่ แล้วมึงไปเกลียดไรก็ละกูไม่ชอบไง ชอบ มันก็ให้ ไปอยู่กับลูกสาวกาไปอยู่ตรงไล่วันแล้วไปตั้งแต่สองปีที่แล้วที่ไม่ได้กลับมาพอตันเลยอ่ะอ๋อ ลูกสาวทำไรกรุงเทพอ่ะไม่ไปอยู่ดูแลลูกพอดีไปได้แฟนเป็นฝรั่งไง อ๋อลูกเก้ยเป็นฝรั่งอ๋อ ลูกเจ้าคนน้อยหาย ที่ใดกับ จ้อจอตาใน ปลาป้งแต่แดกกัน ตาในป้งปักได้ปลาป้ง